สวัสดีค่ะ กลับมาพบพลอยใสเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์เหมือนเดิมนะคะ กับช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิวนะคะ วันนี้มาพร้อมกับรถสีแดงแรงฤทธิ์เลยนะคะ ใครชอบสีแดงต้องดูคลิปนี้นะคะ วันนี้พลอยใสมาพร้อมกับ Toyota Yaris ตัว 1.2 ตัว G ปี 2014 นั่นเองนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ เพียง 70,000 กว่ากิโลเมตรนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญราคาถูกเพียง 349,000 บาทนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับฟังก์ชันมากมายนะคะ ให้คุณลูกค้าได้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยว่าคันนี้เขามีอะไรบ้างนะคะ เริ่มกันด้วยไฟหน้าเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ ชุดโครเมียมตัดตรงขอบแบบนี้สวยๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ กระจังหน้าของเราตัดเป็นสีเทานะคะ โลโก้แบรนด์หลักตรงกลางชัดเจนนะคะ ตัดสีเทาได้ ให้ตัดกับสีแดงได้สวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของกันชนด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะมีมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไฟตัดหมอกไม่ได้มีมาให้แต่ลูกค้าสามารถเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ หมายเลขทะเบียน 6กไก่ยอยักษ์2991 กรุงเทพมหานคร ลูกค้าจะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้ไปเลย เรามาดูตรงดัวล้อกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับแม็กแต่งซิ่งนะคะ สวยๆเลยนะคะ แล้วก็ชุดฝาครอบเบรกนะคะแมมโบนั่นเองนะคะ สวยๆเลยนะคะยางดอกยางก็ยังอยู่ครบนะคะ ถัดมาข้างบนในส่วนของตัวรถนะคะ ตัวกระจกข้างตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ที่ตัวกระจกด้วย เป็นระบบไฟฟ้าระบบอัตโนมัติเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของประตูนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่ด้ามจับนะคะ ลูกค้าเป็นชุดโครเมียมมาพร้อมกับระบบล็อกอัตโนมัตินะคะ ในส่วนของตัวกระจกนะคะ ไม่เคยแตกไม่เคยร้าวไม่เคยเปลี่ยนนะคะ มาพร้อมกับกันสาดรอบคันสวยๆเลยนะคะคันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ต่อกันที่ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ออกแบบมาได้สวยงามมากๆเลยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะออกแบบมารูปแบบแบบนี้เลยนะคะ ทรงแบบว่าโค้งนิดนึงนะคะ เป็นไฟ LED ไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกนะคะ ครบแล้วก็มีตัวอักษรสัญลักษณ์ยาริสชัดเจนนะคะ ตัวด้ามจับนะคะ ด้ามเปิด ท้ายข้างหลังนะคะ จะเป็นแฮชแบ็กแล้วก็เป็นชุดโครเมียมสวยๆเลย แล้วก็มี หน้าปัดมาให้ด้วยนะคะ ดวงไฟตาที่3นะคะ แล้วก็เสาอากาศด้านบนนะคะ ออกแบบตรงนี้แต่งมาสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดด้านหลังให้ดูนะคะ เปิดนะคะ สามารถเปิดได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจนะคะ ถัดมาด้านบนนะคะ ด้านในนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเก็บสัมภาระนะคะ หรือว่าเวลาเดินทางไกลนะคะ สามารถขนของได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ พอเปิดขึ้นด้านล่างนะคะ เขาจะมี เป็นตัวยางสำรองนะคะ แล้วก็ชุดแม่แรงมาให้พร้อมเลยนะคะ ถือว่าดีเยี่ยมเลยนะคะ การออกแบบนะคะ พอปิดลูกค้าสามารถปิดลงมาได้เลย ไม่ต้องใช้กุญแจใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะถัดมานะคะ เรามาดูในด้านในของรถเริ่มที่จากตัวประตูก่อนเลยนะคะ ตรงนี้นะคะตัดสีเงินสวยๆเลยนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกทั้งสี่บานนะคะ เป็นออโต้ตรงฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็สามารถล็อกกระจก ได้เลยนะคะ มาดูในตัวรถนะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม auto start นะคะ แล้วก็สามารถปรับกระจกซ้ายขวานะคะ อัตโนมัติได้แบบนี้เลยนะคะ ตามที่เราถนัด พวงมาลัย multifunction นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกโหมดนะคะ รับสายหรือเปิดเพลงนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ในส่วนของวิทยุเครื่องเสียงนะคะ ลูกค้าสามารถ เสียบแผ่นซีดีได้นะคะ ถัดมาระบบแอร์นะคะ เป็นระบบออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ ตรงนี้จะเป็นเบรกมือนะคะ แล้วก็มีที่ใส่แก้ว ตรงนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ สวยๆเลยนะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้าทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ด้านในด้านหลังนะคะ กว้างนะคะ จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนของด้านในภายในรถนะคะ และในส่วนของวันนี้นะคะ นี่คือข้อมูลคร่าวๆของเจ้า Yaris 1.2 ตัว G คันนี้นะคะ ปี 2014 เลขไมล์เพียง 90,000 กว่า 70,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ ราคาอยู่ที่ 349,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนถูกๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามาดูรถนะคะ โทรได้ที่เบอร์ 0811564065 พลอยใสยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย